อ่ามาแล้วนะครับสำหรับสเตอร์หน้า สิบ ฟันนะครับ เวฟโนวานะครับ เบอร์ สี่สองศูนย์ นะครับตัวนี้ สิบ ฟันนะครับ อ่าเรียกได้ว่าเล็กกระจี๊ดเดียวเลยนะครับผมอ่าเดี๋ยวแกะให้ดูนะครับ อ่านี่เลยนะครับ สำหรับสายนะครับที่ไล่สเตอร์นะครับ เหมาะเจาะเลยนะครับสิบฟันนะครับอ่าถามหากันเยอะนะครับเรามีจำหน่ายนะครับตั้งแต่สิบฟันตัวนี้นะครับแล้วก็สิบเอ็ดฟัน สิบสองฟันสิบสามฟันสิบสี่ฟันสิบห้าฟันสิบหกฟันนะครับสนใจก็ ทักสอบถามได้เลยนะครับผมอ่าตัวนี้สิบฟันนะครับที่นำเสนอนะครับอ่ารีวิวเสร็จนะครับ จะส่งไปอุบลนะครับเจ้าหนึ่งนะครับอ่าและอีกเจ้าหนึ่งนะครับอยู่จันทบุรีนะครับผมอ่าทักมาด้วยนะครับผมพอดีลืมที่อยู่นะครับ ผมลืมที่อยู่นะครับ สั่งไว้นะครับอ่าทักมาหาผมด้วยเด้ออ่าโอเคนะครับผมสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ